ข้องใจแม่แตงโมถามปอเรื่องยาใกล้พิธีเผาแตงโมร้องไห้ทุกวันจากกรณีพลตำรวจโทกีรบกฤษธีรานนท์เลขาผู้ตรวจการแผ่นดินเปิดเผยผลการตรวจเลือดพยานบุคคลบนเรือคดีแตงโมพบสารกลุ่มเบนโซไดอาซิปินชนิดอัลฟาโซแลมหรือยาเสียสาวในร่างกายของปอซึ่งเจ้าตัวยอมรับยาที่ใช้เป็นอัลฟาโซแลมขนาด ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมซึ่งได้มาจากคลินิกแห่งหนึ่งโดยอ้างว่ากินยาเพื่อแก้เครียดซึ่งล่าสุดแม่ของแตงโมนางภนิดาศิระยุทธโยธินเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าเรื่องยาเสียสาวแม่เห็นข่าวแล้วเขาบอกว่าเขาเครียดก็เลยกินเพื่อให้นอนหลับยาตัวนี้มีฤทธิ์แรงถ้าผู้หญิงกินจะหมดสติชั่วคราวมันก็แปลกๆนะที่ผู้ชายกินตอนนั้นแม่ก็ไลน์ไปหาปอถามเรื่องนี้เหมือนกันเขาบอกว่าเขาเครียดนอนไม่หลับก็เลยกินยาตัวนี้ช่วยแม่ก็เลยถามเขาว่าแม่มียานอนหลับนะเอาไหมแล้วก็ส่งชื่อยาให้เขาเขาก็ขอบคุณและก็บอกว่าเขาไม่ได้กินยาตัวนั้นแล้วคุณแม่เขาเอายาจีนมาให้กินถามว่าติดใจเรื่องนี้ไหมมีคนตั้งคำถามเรื่องนี้เยอะแต่ผลตรวจน้องโมไม่เจอสารยาตัวนี้เจอแค่แอลกอฮอล์ก็แสดงว่าลูกเราไม่โดนมอมยาแม้ว่าเรื่องคดีต่างๆตอนนี้ถึงมืออัยการแล้วท่านต้องทำงานอย่างละเอียดอะไรที่ดูแล้วน่าสงสัยท่านไม่ปล่อยแน่นอนค่ะซึ่งตอนนี้ทางอัยการยังไม่ได้มีการเรียกตัวแม่เข้าไปสอบเพิ่มหรือว่าแจ้งความคืบหน้าแต่ตัวแม่เองก็ติดตามอยู่ตลอดเวลาและขอบคุณทุกคนที่ช่วยติดตามคดีของน้องโมส่วนเรื่องทรัพย์สินของแตงโมทั้งบ้านและรถตอนนี้คุณแม่ไม่ต้องผ่อนแล้วทางประกันเขาจัดการหมดแล้วทั้งบ้านและรถไม่มีหนี้อะไรแล้วส่วนเรื่องพิธีเผาศพลูกสาว ยี่สิบสี่ พฤษภาคมณ คริสตจักรเมทอดิสต์รังสิตคลองสี่จังหวัดปทุมธานีแม่บอกว่าเรื่องพิธีการเท่าที่ทราบใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงมีแพรวคณิตกุลมาร้องเพลงให้น้องโมและอาจารย์ธงชัยขึ้นกล่าวคร่าวๆประมาณนี้ส่วนเถ้ากระดูกของน้องโมไม่มีการลอยอังคารคุณแม่ก็จะเก็บไว้แล้วในงานวันนั้นคนที่อยู่บนเรือทั้งห้าคนเขาก็จะไปร่วมงานด้วยใกล้วันที่จะเผาศพลูกสาวแล้วแม่ร้องไห้ทุกวันนะเพราะว่าตอนนี้เหมือนเขายังอยู่กับเราแต่พอคิดถึงเรื่องเผาร่างน้องโมก็ใจหายส่วนเรื่องคดีตอนนี้มาถึงขั้นอัยการแล้วเราไม่สามารถเข้าไปยุ่งอะไรได้นอกจากเรามีหลักฐานเพิ่มเติมล่าสุดคุณแม่ได้ยินข่าวว่าทางอัยการเรียกทีมแพทย์พิสูจน์ศพเข้าไปสอบอีกรอบอัยการท่านทำงานอย่างละเอียดไม่ต้องห่วงค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณค่ะ